คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ครับที่ จังหวัดสระบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องหวยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเอาเรื่องนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องหวยคุณผู้ชมครับที่สระบุรีเนี่ยมีเรื่องราวสุดเวทนาครับเพราะว่ามีชายพิการขาขาด
อืม
อาศัยอยู่ในที่ดินตาบอด เวลาที่จะออกจากบ้านเนี่ยเขาต้องปีนบันไดข้ามกำแพงสูงกว่าสี่เมตร เขาบอกว่าเป็นแบบนี้มากว่าสิบปีแล้วนะครับ นายสิริชัยวันคำอายุหกสิบหกปีครับเป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ พิการขาขาด แล้วต้องจอดสามล้อเอาไว้ริมถนนใหญ่แบบนี้ครับก่อนที่จะเดินเลียบกำแพงสูงตรงไปยังบันไดไม้ที่พาดอยู่สุดทางเดิน นี่ฮะบันไดไม้เนี่ยครับ แล้วกำแพงเนี่ยสูงถึงสี่เมตรนะครับ ขณะปีนขึ้นไปก็ต้องใช้ไม้เท้าเนี่ยนะครับ ค้ำยันที่บันไดจากนั้นก็โยกตัวขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นครับจนถึงขอบกำแพง ตอนจะลงก็ต้องใช้เท้าเหยียบแล้วก็ถัดก้นลงมาทีละขั้นทีละขั้นแบบนี้ฮะ นายศิรชัยเดินนำไปยังตัวบ้านที่มีสภาพเป็นพื้นไม้กระดานยกสูงหลังคาเนี่ยมุงด้วยสังกะสีที่ผุพังไม่มีฝาบ้านมีเพียงกำแพงปูนล้อมรอบไม่มีทางเข้าออกอื่นมันเป็นที่ตาบอดนะฮะ
อืม
พอไปตรวจสอบในบ้านดูเนี่ยไปดูสภาพความเป็นอยู่ปรากฏว่าในบ้านเนี่ยมีข้าวของเครื่องใช้ มีเพียงหม้อข้าวใบเล็กๆมีถ้วยมีชาม มีหม้อ ที่ผ่านการใช้งาน ทีมข่าวบอกโอ้โหไปดูแล้วอย่างหม้อที่ใช้ทำกับข้าวเนี่ยดำเป็นตอตะโกเลยครับ
ครับ
ก่อนไม่มีรั้วครับ
ไม่มีรั้ว
ครับ เข้าได้ เข้าได้หมดแบบว่าทางไหนมันไปได้หมดครับ
ไปได้หมด ตอนนี้มันรั้วมันมาจากตรงไหนเนี่ย
ครับ รั้วเขาก็เจ้าของที่เขาก็ไปซื้อที่ตรงนั้นก็ซื้อที่แล้วก็ปิดกันหมดนี่
ปิดอ๋อปิดรั้วล้อมมาหมด
ครับผม
อันนี้เป็นที่ของลุงเอง
ครับผม
คือปิดที่
มันเศษจากเวรคืนครับเศษจากเวรคืนต่อจากที่เขตทหารนะครับ
เนี่ยแล้วลุงสิริชัยเนี่ยบอกว่าโอ้โหใช้ชีวิตแบบนี้มาเนี่ยสิบปีนะ
ค่ะ
โอ้
หลังจากเกิดอุบัติเหตุขาพิการนี่ฮะแล้วแกก็ยกมือไหว้ขอร้องหน่วยงานที่มีอำนาจเนี่ยช่วยแกหน่อยได้ไหม
อืม
เปิดทางเข้าออกให้หน่อยเพราะว่าจากสภาพร่างกายอย่างที่เราเห็นเนี่ย
เออ ค่ะ
เกรงว่าสักวันหนึ่ง กำแพงสูงสี่เมตร ปีนขึ้นไปไม่ไหวนี่จะทำยังไง อุบัติเหตุตกลงมาบาดเจ็บแกบอกว่าถ้าบาดเจ็บ มันก็แย่แต่ถ้าอย่างเลวร้ายที่สุดถ้ามันถึงขั้นเสียชีวิตนี่โอ้
อืม
แย่เลยนะฮะ
แล้วดูนะครับบันไดที่ขึ้นไปเนี่ยที่พาดกำแพงนี้ทำเองด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออเพื่อเข้าสู่พื้นที่ตัวเองที่เป็นที่ตาบอดนะครับเขาต้องเข้าไปช่วยดูแลกันหน่อยนะครับ